ส่วนนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลฮะ ก็จะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจ นะหลังจากนี้วันอังคารที่14 ตุลา
ค่ะ
นะมีการประชุมครม.แล้ววัน ที่15 ตุลาจะเป็นการประชุมครม.เศรษฐกิจนัดแรก จะไปประชุมที่รัฐสภาเลยนะครับเพราะวันนั้นจะมีการประชุมที่สภา กลัวว่าจะ มีการเช็คองค์ประชุมเพราะฉะนั้นก็ทำทั้งสองด้าน ทั้งเป็นรัฐบาลด้วยทั้งเป็นสมาชิกสภาด้วย นี่อันนี้คือการเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจประชุมครม.เศรษฐกิจประจำนะ แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศเวลาที่นายกอนุทินแวบไปกินมื้อกลางวันนะ นี่ไปเจอกับพี่น้องประชาชนนะโอ้โหมีเข้ามาถ่ายรูปเยอะนะ นี่ดูบรรยากาศฮะ มีแวบๆเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยนะ
ขอเซลฟี่หน่อย
มีทุกรุ่นนะ
มีทุกรุ่น
เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีกระแสเริ่มมีกระแส
กระแสทำดีไงคนก็ชอบ
นะในโพก็เริ่มมีกระแส อย่างในอีสานโพเนี่ย
โอ้อันดับหนึ่งนะ
บอกว่าเนี่ยอันดับหนึ่งอยากให้เป็นนายกนะ
อ๋อใช่
เนี่ย
แต่ก็มีมาเยอะ
ก็มีกระแสจริงๆ
มีจริงมีจริง